สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวเครื่องเล่นวิดีโอเทป VHS แล้วก็ VCD นะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้ก็เป็นเครื่อง 2 in 1 นะครับก็คือเครื่องเล่น VCD แล้วก็เครื่องเล่นวิดีโอเทป VHS นะครับอยู่ขวามือนะครับ นี่ครับยี่ห้อ LG นะครับ สำหรับเจ้าเครื่องนี้ก็คือ LG VHS VCD นะครับรุ่น VC702W นะครับฝั่งทางด้านนี้ เป็นเครื่องเล่น VCD นะครับคุณผู้ชมก็เป็นเครื่องเล่น VCD นะครับฝั่งทางด้านนี้เป็นเครื่องเล่นวิดีโอเทป VHS นะครับ6หัวอ่านด้วยนะครับ Hi-Fi Stereo Karaoke 6หัวอ่านนะครับเป็น Multi System ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดเครื่องขึ้นมาทดสอบให้ทุกท่านได้ดูนะครับเมื่อเปิดเครื่องขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทางด้านแผ่น VCD ฝั่งทางด้านนี้ถาดเข้าออกได้ปกติแต่ไม่อ่านแผ่นนะครับผมทดสอบแล้วนะครับ ทางด้านนี้ไม่อ่านแผ่นนะครับย้ำนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ ฝั่งทางด้านนี้ไม่อ่านแผ่นนะครับผมไม่รู้ว่ายังไงนะครับแต่ว่าใส่แผ่นเข้าไปแล้วไม่อ่านแผ่นนะครับเพราะฉะนั้น เราจะเอามาเล่นเป็นวิดีโอเทปอย่างเดียวนะครับใช้เป็นเครื่องเล่นวิดีโอเทป VHS นะครับตัวนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับเพราะมันไม่เล่นไม่อ่านแล้วแต่ฝั่งนี้อ่านได้ปกตินะครับนี่เปิดเครื่องขึ้นมานะครับหน้าจอ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบม้วนวิดีโอเทปให้ทุกท่านได้ดูได้ชมนะครับเป็นม้วนวิดีโอเทปเก่าๆนะครับพฤษภาธมิฬ2535นะครับ เมื่อเราใส่แผ่นเข้าไปนะครับ เดี๋ยวนะครับ ใส่ถูกไหมนี่ครับถูกอยู่นะครับเมื่อเราใส่แผ่นเข้าไปนะครับค่อยๆใส่เข้าไปแล้วก็ดันเข้าไปนะครับแบบนี้ นะครับหลังจากที่ใส่แผ่นเข้าไปแล้วให้เรากดปุ่ม play ตรงนี้นะครับหรือว่าปุ่มเล่นนั่นเองนะครับกดปุ่ม play มันก็จะขึ้นสัญลักษณ์ว่า play นะครับ แล้วภาพมันก็จะเล่นนะครับนี่ครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ นี่คือเครื่องเล่นวิดีโอเทป VHS แล้วก็ VCD ในตัวนะครับเป็น2ระบบนะครับ 2 in 1 นะครับแต่ว่า แผ่น VCD ไม่อ่านแล้วนะครับตัวนี้ใช้งานไม่ได้นะครับฝั่งทางด้านนี้นะครับถึงจะเอาออกได้แต่มันก็ใช้งานไม่ได้นะครับตัวนี้ไม่อ่านแผ่นนะครับแต่เราเอาไปเล่นเครื่องเล่นวิดีโอเทปนะครับเล่นได้ปกตินะครับนี่ครับ นี่ครับผมเอาแผ่นใส่เข้าไปก็ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ครับ เครื่องนี้กรอไม่ได้นะครับกรอไม่ได้เพราะฉะนั้นเมื่อเราเล่นจบแล้วก็ต้องหาเครื่องกรอนะครับไม่เป็นไรผมมีนะครับ ถ้าท่านใดสนใจเครื่องกรอนะครับก็โทรหาผมได้เลยเช่นกันนะครับเครื่องกรอมีนะครับเครื่องกรอก็ขาย500 บาทนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับเล่นได้ปกตินะครับ นี่ครับใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชม แล้วก็สภาพก็ยังพอดูได้อยู่นะครับถึงว่าจะมอมไปหน่อยขี้เหร่ไปหน่อยนะครับแต่ก็ ยังถือว่า มันเล่นได้ก็เอาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ เพราะว่ามันหาเครื่องเล่นได้ยากนะครับในสมัยนี้นะครับทุกวันนี้หาเครื่องเล่นได้นี่ ยากทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ นี่คือม้วนวิดีโอเทป VHS นะครับของประวัติศาสตร์เลยผม stop นะครับแล้วก็ eject ออกมานะครับ เดี๋ยวจะเอาแผ่นเอาม้วนใหม่ใส่เข้าไปนะครับนี่พฤษภาธมิฬนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกครับตรงนี้ วันมหาลำลึกนะครับลองดูวันมหาลำม้วนเทปเก่าๆนะครับ ของเก่าๆของหายากนะครับใส่ดันเข้าไปให้สุดหน่อยนะครับ ถ้าดันไม่สุดเดี๋ยวมันจะ <coughs> ไม่เล่นนะครับกดปุ่มเล่นนะครับหรือว่าปุ่ม play เขาเรียกว่าปุ่ม play นะครับภาษาอังกฤษภาษาไทยก็คือปุ่มเล่นก็กดเลยนะครับเมื่อกดแล้วมันก็จะมีสัญลักษณ์ play ขึ้นมาแบบนี้หน้าจอมันก็จะเล่นแล้วนะครับนี่ครับ ใช้งานได้ปกตินะครับแต่ว่ากรอไม่ได้นะครับต้องหาซื้อเครื่องกรอแยกไปนะครับหาซื้อเครื่องกรอไปกรอเวลาที่เราดูจบนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้ผมทดสอบแล้วมันไม่กรอนะครับมัน play อย่างเดียวมันเล่นอย่างเดียวเลยนะครับตัวนี้ นี่ครับใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้จะขายถูกให้ทุกท่านเลยนะครับเนื่องจากว่ามันกรอไม่ได้นะครับ นี่ครับ stop นะครับเล่นได้ปกติตัวนี้เดี๋ยวลองแผ่นใหม่อีกนะครับผมจะลองให้ดูสัก3ม้วนนะครับ ลองให้ดูสัก3ม้วน ไปแล้วนะครับตัวนี้แผ่นอะไรครับตรงนี้ โลกสลับสีตำนานอีสานนะครับใส่เข้าไปเป็นของเก่าเมื่อ10 กว่าปีจะ20 ปีมาแล้วนะครับใส่เข้าไปแล้วก็กด play ได้เลยนะครับ นี่ครับ ตำนานอีสานนะครับใช้งานได้ปกตินะครับ ภาพและเสียงก็ยังโอเคอยู่นะครับใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ นี่ครับใช้งานได้ปกตินะครับ
ด้วยพื้นที่อันกว้างใหญ่ไพศาลกินบริเวณกว้างถึง106 ล้านไร่ ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยหรือภาคอีสานนี้มีเนื้อที่ครอบคลุมถึง1 ใน 3ของประเทศ ลักษณะภูมิประเทศที่ค่อนข้างราบเรียบ
นี่ครับใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับ
ยกตัวสูงจากระดับน้ำทะเลโดย
ผมจะ stop แล้วก็เอาม้วนออกมานะครับตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับแต่ว่าแผ่น VCD ไม่อ่านแล้วก็กรอไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นขายถูกให้ทุกท่านเลยนะครับท่านใดสนใจก็ มารับไปได้เลยนะครับตัวนี้ขาย900 บาทนะครับคุณผู้ชมครับสนใจก็โทรหาผมได้เลยที่ 0815851998 นะครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ